ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันมาโดยตลอด ก็โอเค ก็วันนี้นี่ครับ มาแปลกนิดนึงครับ เราอยู่ในเกม ARK Survival Evoled นี่ครับผม ซึ่งมันอาจจะ อ่า เก่าแล้วนะครับ มัน แต่มันยังไม่ตกยุคเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันยังติดอันดับ ในเกม Steam ที่ยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ การผจญภัยของผมนะฮะ จะเป็นเช่นไรฮะ เรามาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องทำการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้ครบสูตรก่อนนะครับผม มีรองเท้าเราใส่ไว้ครับ นี่ฮะ จำสุดนะครับ แนะนำให้อัพเป็นน้ำหนัก ไว้นะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับผม ก็เลยเลยนะครับ สร้างบ้านนะครับผม สร้างบนไหนดีวะ สร้างด้านบนน่าจะดีนะครับ น่าจะปลอดภัยกว่านะครับผม เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ อ้าว ไม่ครับ กองไฟเฉย หลังจากที่ผมได้ที่แล้วนะฮะ ก็ ทำการคราฟของที่เราจำเป็นนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟที่มีคูณนะครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ฮะ เราจะ อ่า level up เร็วขึ้นนะครับ ของอะไรมันจะ ได้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะคูณเยอะนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือก ตรงเซิร์ฟมันจะมีคำว่า Official นะ ให้เปลี่ยนเป็น Unofficial นะครับ หรือว่าที่ไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือเซิร์ฟ ที่ไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเกมแท้นะครับผม โอ๊ย ไอ้หมาค้าง เออ ขอโทษด้วยนะครับ คอม คอมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อ่า นี่อะไรเนี่ย โอ้ สวรรค์นะครับ Take all นี่ครับ รออะไร อ่า ของเราดูครับ สังเกตว่าเราเก็บมาขนาดนี้ครับ ของเรายังไม่เต็มนะฮะ ผมจะสร้างบ้านเป็นขนาดเท่าไหร่ดี กำแพงครับ กำแพงเป็น เป็นแบบนี้ครับ ต้องใช้วูดใช่ไหม ใช้วูดเรา ที่ตัดไม้ครับ เราหยิบมาตัดครับผม ลงมือฮะ ป้าบ ไป สังเกตว่าไม้นี่ มันจะทำให้เราหนักแบบสุดๆนะครับ บอกเลยว่าไม้นี่ ตัวทำหนักเลยครับ โอเค เราต้องใช้เท่าไหร่ ใช้อะไรไม่รู้ครับ ผมขอคราฟมาหมดเลยแล้วกัน โอเค เดินแบบสโลว์มาก โอเคครับ หลังจากที่เราคราฟเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ ทำการเอาของฮะ ที่เราคราฟมาได้ครับ เฮ้ย เราคราฟเป็น stone เหรอเนี่ย โอ้ stone เลยเหรอ แนะนำให้แบบ วางตรงเนินหินนะฮะ เพื่อที่ ความปลอดภัยจะได้มีเพิ่มมากขึ้นนะ เฮ้ย นี่มัน อ๋อ พื้นของไอ้คนนั้นแน่เลย ใช่ปะ นี่ครับ นี่ครับ เราสร้างอันนี้ครับ เขาเรียกว่าบ้านชั่วคราวแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะไม่อาศัยอยู่ที่นี่ฮะ ผมจะ อ่า อ่า เขาเรียกอะไร อยู่จนอิ่มตัวนิดนึงครับ แล้วก็จะย้ายกันนะฮะ โอเค ทางเข้าจะเป็นทางนี้นะกันนะครับ อ่า เหลือครับ เหลือก็ ไม่เป็นไรฮะ อ๋อ เราสร้างสองชั้นดีป่ะ สองนี้ ดีไหม สร้างไหมครับ สองไปเลยครับ ครับผม ตรงนี้ฮะ เรา ความคิดแค่ความคิด ความคิดมันเลยนะครับ จะสร้างเยี่ยงไรก็ตามสบาย นะครับผม ไว้สักอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยัด พวกแท็บพวกอะไรใส่เข้าไปครับ แล้วก็จุด โอเค นะฮะ โอเค ต่อมาครับ วอลเรายังไม่เสร็จใช่ไหมครับ นี่ครับ ต้องใช้ไม้อีกครับ สังเกตว่าไม้นี่ใช้เยอะ ใช้โคตร โคตรเยอะครับผม ซึ่งมองตรงถ้าเราเล่นเซิร์ฟที่มันไม่คูณเนี่ย เป็นอะไรที่ลำบากมากครับ มองตรงว่าลำบากมากๆ โอเค craft ไปเลยครับ quickly เลยครับ craft กี่อันไม่รู้ craft มาละ โอ้โห เฮ้ย นั่นมัน โอ้ นึกว่าทีเล็กครับ ก็งงว่าทีเล็กมาอยู่ข้างนอกได้ไงฮะ อ่า สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ผมไม่แนะนำให้ไปเกิดแถวบน map นะครับ ซึ่ง บน map นี้มันจะ โหดร้ายทารุณนะครับผม คือเกิดปุ๊บอาจจะโดนกัดตายได้เลยครับ แนะนำให้มาเกิดล่างๆนะครับ ฝั่งล่างๆนะครับ มันจะ ปลอดภัยกว่า ครับผม โอเค ขาดไปอันหนึ่งแล้วก็ประตูครับผม Wooden door ซึ่งเกมพวกนี้ผมว่ามัน เอกลักษณ์มันอยู่ที่ตรงการสร้างบ้านนะ การ ได้เปิดโลกกว้างนะครับผม การที่เราได้ทำอะไรมันอิสระครับผม อ่า เนี่ย โอเค สุดยอด สุดยอด ต่อไปประตูครับผม แล้วก็ อ่าเนี่ย เขาเรียกว่า หลังคา ฝาผนัง หลังคา หลังคาครับผม หลังคา โอเคครับ เราหยิบออกมาฮะ ปิดนี้ครับ ปั๊บ อ่า แจมแจม สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย จอดจอดนะฮะ เดี๋ยว หลังคา ต้องใช้วูดอีกแล้วครับผม วูดนี่ต้องใช้แบบเยอะสุดๆนะฮะ เดี๋ยวส่วน level up เดี๋ยวผมค่อยอัพของนะฮะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ว่าทำทำไมไม่อัพเห็นแล้วมันรำคาญเนี่ยก็ ขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราอัพให้นะ โอเค ของแนะนำว่าอัพอัพไปเถอะครับ ถ้าเล่นเซิร์ฟที่มันคูณนะ เพราะว่า มันจะ ไอ้นั้นง่ายผม มันจะอัพง่ายฮะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ครับ เอ่อ อยากอัพอะไรก็อัพครับตามสบายฮะ ไม่มีปัญหานะฮะ นี่เราไม่ต้อง เรายังไม่ต้องใช้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าเป็น น้ำหนักไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือดก็ได้นะฮะ แล้วแต่ครับผม อันนี้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ มันอยู่ที่ คนเล่นมากกว่าว่า เราอยากจะเน้นไปทางไหนครับ บางคนอยากอัพวิ่งเร็วก็ตามสบายครับ มันไม่มีคำว่าผิดคำว่าพลาดครับผม เล่นเกมเนี่ยเราเล่นเพื่อผ่อนคลายนะครับ อ่า เราอยากทำอะไรจัดเลยครับ จัดทิ้งที่เราอยากจะทำเนี่ย โอเค ตรงนี้ครับอย่าลืม เซตรหัสนะครับผม อย่าคิดที่จะรู้ครับผม เรียบร้อยฮะ เซตเรียบร้อยฮะ คุณจะไม่มีทางรู้ครับผม เป็นความลับสุดยอดฮะ มาครับ เรามากันต่อดีกว่า อ่า ถ้าเกิดเรา level up พอที่จะสร้างไอ้ประตูไดโนเสาร์เนี่ย ก็แนะนำให้สร้างมาก็ได้นะครับ เพื่อความ ยังไงอะ เพื่อความปลอดภัยของบ้านคุณเองนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวดูครับ อันนี้เป็นประตูเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ประตูบานใหญ่ครับผม ซึ่ง จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นี่เลยจำปะ เราทำทางเข้าประมาณไหนดี ทำประมาณนี้ครับ เอาไว้ ให้สัตว์เราอยู่ได้นะครับผม ก็กะจะว่าสักตัวสองตัวก็พอครับ แล้วก็ย้ายบ้านนะฮะ ตามสเต็ป เพราะว่าเราคงจะไม่อยู่ที่นี่ นานหรอกครับผม โอเค ตรงนี้เราจะอัพเป็นเลือดแล้วกันนะครับ อยากแบบอึดๆนะครับผม ขาธนูนะครับ โอเค คลิปแรกนี่เราจะเกริ่นๆก่อนนะครับ เราจะไม่เล่นแบบจริงจังฮะ เราจะเกริ่นๆให้ดู โอเค ประตูเสร็จนะครับ ต่อไปเราต้อง โอ้โห มีสามร้อยเลยเหรอ เยอะไปไหม หรือเราอัพประตูไดโนเสาร์แบบใหญ่ไปเลยดีวะ คิดอยู่ คิดอยู่ หรือว่าเรายังเวลไม่ถึงก็ยังไม่แน่ใจครับ มีดาบ มีนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอัพเองแล้วกัน ยังไม่อัพในคลิปนะ โอเค ต่อมา ใช่ใช่ไดโนเสาร์ พิมพ์ไดโนครับ อ่า นี่ป่าวะ Stone Door Frame เหรอ Stone Door Frame โอเค โอเคนะครับ ไดโนครับ อ้าว เราได้ถึงขั้นนี้แล้วเหรอ นี่ครับ ประตูนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ยังไม่ที่สุด นะครับ ใหญ่ที่สุด หรือว่าใหญ่ที่สุดแล้ววะ ใหญ่น่าจะอันนี้ครับ น่าจะใหญ่ที่สุดนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็บาลักคักแล้วครับ บอกเลย นะครับ หรือว่าผมจะทำอัปเกรดใหม่ดีวะ เราทำการ demolish ได้นะครับทำการลบนะ เราจะได้ของคืนมานิดหน่อยครับ โอเค เราจะครับแบบ ไดโนใหญ่ๆหน่อยครับ แบบ stone ดีไหม stone ไปเลยครับ เราต้องใช้หินใช่ไหม ใช้หินนะครับ โอเค ภารกิจคือสร้างบ้านนะครับ สลับ part แรกฮะ การสร้างบ้านที่ถูกวิธีเป็นยังไง ไปชมนะฮะ ชื่อคลิป <laughs> นี่ตั้งแบบ ไร้ความคิดมากนะฮะ โอเค เก็บหินหน่อย เก็บหินหน่อย เก็บทีได้ห้าสิบฮะ โอ้โห กูหนักละ เฮ้ย ชิบหาย มึงจะไฟไหมไอ้สัตว์ มันไม่กล้าวะ กระจ่องยิงเลย เป็นไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ไม่กล้าสู้คน หรือว่ามึงกล้าวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งบวกอ่ะ มึงบวกอ่ะ มึงบวกไอ้สัตว์ เอ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี ครับอยู่ ครับอยู่ ครับอยู่กูครับอยู่ไอ้สัส กูครับอยู่กูครับอยู่อืออือยังไงเหรออืออืออือกูแทงกูแทงไอ้ปิ้นกูแทงไอ้ปิ้นไอ้สัส มึงมาอีกป่ะ นี่ฮะ เวลาสู้นะฮะ เราอย่าไปสู้แบบจิ้มจิ้มจิ้มนะฮะเราเราต้องสู้แบบ ใส่ลมนิดนึงครับเพื่อความโหดนะฮะ แนะนำลองไปทำกันดูฮะ มันจะได้อารมณ์มากนะฮะ แบบว่าเหมือนเราอยู่ในนั้นเลยครับผม โอเค อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ดอใช้วูด ซึ่งวูดเราหมดไปแล้วฮะ เราก็ตัดสิครับรออะไร นะ ลองถามตัวเองสักนิดนะฮะว่ารออะไรนะฮะ ทำไมเซิร์ฟมันแหลกนะฮะแล้วเน็ตผมกากฮะ ผมใช้ ผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่า ผมผมใช้เน็ตของอ่า ของตัวทีอยู่ฮะของตัวทีอยู่ฮะ ทีอะไรก็ลองไปนึกกันเองนะฮะว่าทีอะไรนะฮะ โอเค ก็เลยเรา ต้องคราฟนี้นะครับ เป็นประตูครับเป็นเกรดนะฮะเกรดนี้มันจะไม่เหมือนดอนะมันจะเป็น เออเขาเรียกประตูที่มันใหญ่กว่าดอนะครับจะเขาเรียกเขาจะเรียกว่าเกรดนะครับผม โอเค ตรงนี้เราหิวข้าวอีกแล้วครับ คือเกมนี้หิวง่ายมากครับเพราะว่าเราต้องออกแรงเยอะนะครับมันก็สมควรเลยหรอกนะฮะ โอเคกินฮะกดรัวๆครับ ซอยยิกก็ซอยยิกยิกไปยิกไป นี้ประทังชีวิตไปได้ครับ อัพเวครับ อ่าเพราะว่าเราต้องใช้ขนของเยอะมากครับ บอกเลย เป็นสิ่งที่สำคัญนะ คือถ้าเราเฮ้ย ไอ้เหี้ยแมลง อยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันเห็นแมลงครับผม โอเคฮะร่างกายเราสมส่วนนะผมกล้ามนี้มันมัดนะฮะโอ้โหอยาก ชอบชอบนะ อนาคตเราต้องฟิตบ้างฮะฟิตต้องให้ฟิตได้ได้อย่างในเกมฮะ อ่ะวางวางของก่อนอ่ะอย่าลืมฮะ โอเคครับนี่ครับคือประตูไดโนเสาร์ของเราฮะแต่ว่ามันไม่ใช่อันที่ใหญ่ที่สุดนะครับมัน มันมีใหญ่กว่านี้ครับ ซึ่ง ผมจะค่อยสร้าง ประตูใหญ่กว่านี้ในอีกบ้านหนึ่งนะอันนี้ผม เสียดายเสียดายเนี่ย เออใช่ดีเราก็ทำเป็นรั้วแทนก็ได้ฮะ นี่ครับ นะมาต่ออย่างเงี้ย ต่อยังไงดีวะ ต่อ ต่อแบบแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วต่อแบบ ต่อไปเรื่อยๆฮะ โอเค นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำวอลขึ้นมานะครับ จำเลย จำเลย เดี๋ยวมันเหลือครับ วิธี ทำของเหลือเป็นประโยชน์ก็คือเราวางครับ แล้วก็กด demolish ครับ เราจะได้ของคืนนะฮะ ของหายก็ได้คืนนะครับ อืม เกี่ยวอะไรด้วยนะ ตอนนี้เสียงเริ่มไปฮะ เริ่มพูดมาเริ่มไปแล้ว เสียงไปแล้ว นะ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ใกล้ได้เวลาจบแล้วครับผม เพราะว่าไม่อยากทำนานฮะ ผมอยากทำแบบทีละนิดทีละนิดนะครับผม ผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรครับ ผมก็แค่ นะ เล่นเกมไปเรื่อยๆครับผม โอเค เสร็จละ ตรงนี้ มันจะมีช่องช่องโหว่แล้วเราก็ปิดด้วยนะครับ อ่ะ ทำอีกชั้นนึงดีกว่า มันจะได้สูงๆครับ ป้าบ เอาขาดไม่ได้แล้ว ขาดไม่ได้แล้ว ขาดวูดอีกแล้ว ชีวิต อ่ะ เซตรหัสนะ เซตไปครับ รหัสที่ง่ายๆหนึ่งสองสามสี่ฮะ ไม่ ไม่มีคงความลงรับอะไรแล้วครับผม เพราะว่า กว่าคลิปนี้จะออกไปนะครับ ก็ผมก็คงจะย้ายบ้านแล้วมั้งนะฮะ ไม่ต้องเอามาเยอะครับ เดี๋ยวแม่งหนัก โอเค ไหนว่าวอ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 อยู่ไหน วอ ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟนี้ เฮ้ยไม่ใช่นี้ไอ้สัส ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟนี้เขา เป็น พี วี พี หรือ พี วี อี นะครับผม แต่เพื่อความชัวร์ก็ สร้างให้มันดีไปก่อนนะครับ นี่ นี่ไง นี่ไง ใช้ได้ครับ ตรงนี้มันเข้าไม่ได้แน่นอนครับ แจ่มแจ่ม แจ่มอยู่นะแจ่มอยู่ โอเค ได้แล้วครับ เวลาคนเข้าบ้านคนก็ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับ ซึ่ง เขาก็จะ เออ เข้าได้อยู่ดีว่ะ <laughs> แล้วกูทำเพื่ออะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ทำไป <laughs> อย่างนั้นแหละนะ โอเค เสร็จแล้ว ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ก็บางคนบอกให้เล่นรัด แต่ก็เป็นเกมบ้างดีกว่านะฮะ เล่น ARK Survival ดีกว่านะครับ ได้เจอบรรยากาศใหม่ๆนั่งนะฮะ เล่นแต่เกมรัดนี่ มันไม่ค่อยมีอะไร น่านั้นเท่าไหร่อะ รับรองครับ โปรเจกต์ ARK ผมจะต้อง ดีนะฮะ โปรเจกต์รัดก็ ต้องต้องยุติไปก่อนนะ เพราะว่า Hunter เอ็ก กับ Hunter N ไม่ได้ไม่ได้เล่นรัดแล้วครับผมก็ไม่ได้มีแกงนะ เพราะฉะนั้น เล่นไปก็อาจจะโดนทำร้ายเปล่าๆฮะ แต่ เกม ARK มันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผม จะมาทำฟาร์มไดโนเสาร์ที่ใหญ่ฮะ เชิญรับชมรับฟังกันได้ฮะ ใน อี พี หน้าฮะ ในตอนหน้าครับ ตอน